สบายดีพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
สบายดีจ้าป้าลุง
กินทอง น้องนัดอิ่มแล้วน้องนัดจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
อ่ะคันว่า
กินข้าวแลง
เขาตั้งอย่างนี้เนาะเออนั่งขนาดเลย กินข้าวแลงพี่น้องเลยรอบดึกนี่แหละ หุงข้าวเจ้าเมื่อนี่ฮะ อืมอืม
ไปกินอยู่
มันเนี่ยมันนอนนะมันจะใจโต เออผู้ตาย ผู้ตายมาทอง เอียงเนาะ อืม ครับ อาบน้ำไม่รอดแล้ว
โดย
เสียงบุญวายมาเสียงเสียงเสียงต้มหอม
ต้นหอม เปิ้ล
ไอติม
ไอติมนำสามคน
คือหูเขาเจ้านะ
ไอติมบอก
อืม เออเอาไอติมบอกชอบ
โดย
ของกินเขาซื้อเอาพี่น้อง เขาไม่ได้เฮ็ดเนาะ เขาซื้อของกินซุกมา
ต้นหนาวเอิญตำหมกแตงแล้วก็
เออลืม
น้ำ
ตามหมักแตงเนาะย่าแหละ
น้ำสุกเก็บต้ม
มันออกค้อนท้องมันเจ็บกระเพาะแน่นกระเพาะอยู่นะคน อูดวาดวาดด้านเนี่ย เพราะว่ามันต้องมัดเอาอิ่มแล้ว บวงกลางแล้วครับ เผ็ดเลยเนาะ เผ็ดนางฟ้าคำเผ็ดอัน ที่มีนั่นแน่บ่ทองกะ
โดย
เห็ดมีไว้ไว้ห่อหนึ่งกินบางใดนะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องทุกคนทุกคนกินข้าวรอบดึก มื้อนี้รู้สึกเมื่อยๆไหม อยากนอนไวมื้อนี้ ก็อยากพักผ่อนอยากเพลียๆ
มากินน้ำกันนะจ้าป้าลุง
ค้นเครื่องไว้จะน้อยเนาะ
โดย
จะต้องค้นเครื่องขึ้นจะน้อย เจ้าสิอัดห้านแหละพี่น้องนะ อันน่ะเสียงเด็กน้อยอย่างอย่างเนาะ เพื่อนข้างๆเด้อพี่น้อง เขาซุ่มแซวกัน แล้วก็ ขึ้นมาเออมันสิอยาก แซวเขาฮะเงียบกริบเนาะอืม
โดย
กินข้าวแลงรอบดึก กินข้าวแล้วให้อันนั้นเนาะทองท้องมาลงแล้ว พากันขนของเขาเด้อขึ้น เด้อ เขาเขาไปนัดเด้อ
โดย
ไปนัดก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันเป็นคือสิหลับนี่นะ อยากหลับเลยข่อยนะ มาเกณฑ์สิขึ้นบ่เนาะกินยามันก่อนท้องเลย
แต่มันเราก็เป็นไมเกรนเป็นเลยละ
มันอยากนอนเนาะ
เลย นอนตื่นนอนตื่นมากกะดีเลย
เป็นวินวินแม่นบ่ เออเฮาได้พักผ่อนแล้วมันดีเฮาได้พักผ่อน
ทำแบบของวินวิน
พักผ่อนก็ยาคันเฮาได้กินยาแล้วมันสิดีคันบ่ได้กินยามันก็มันก็ให้น้ำเย็นหน่อยก่อนลูก กินเย็นแบบนี้เนาะ อืมแห้ง อยากมาเคนสิขึ้นเป็นวิน ลักหาเรืออันอันแล้วลักเดียวล่ะ เด้บ่มาไปเติมเงินในจังหวัด
กินไว้บะ
อืมเติมรถเปิดฮอตให้แม่เอา เรืออันเดียวขายจนเบิดละขายดีมื้อนี่
บัลหาใครดีเนาะ
ให้ก็ซื้ออืมให้ก็ซื้อบัตร
เฮาว่าหมู่เฮาอยากซื้อแม่เอ้ยเฮาหาบ่มีเงินเน็ตโทรหาเจ้า
เนาะ
เทื่อหน้าเลยเฮาสิโทรหาเจ้าแล้วเจ้าขูดมาให้เฮาเด้อ
เออซื้อก็ส่งมาเฮ้ย เออก็เขียนเป็นข้อความเลย
มันบ่ได้
ก็ได้ หามันส่งบ่ได้ติลูก
ส่งบ่ได้บ่มีเงินเน็ต
ว่าไป เดี๋ยวน้าไวไฟแถมมาด้วยซะ
เขาก็ขอว่าเขาเปิดให้แล้ววันนี้แม่เขาส่งให้ไวโพด
ไวไฟแถมมันก็หมดกันนั่นล่ะ เออก็ส่งมาแล้วเอาเงินไว้นำเขา แค่ว่าขายอยู่ในโรงเรียนเกี่ยวกับขายเลยสิเป็นหยัง เขาเฮ็ดขายหันน้อยเดียวหนึ่งเนาะ
โดย
อันนี้หันห้าพันบ่พอบัตรหรือสิบพัน ขัวอันนี้นะ เออหลายเติบเขาให้ ห้าเออหลายอยู่ห้าพันก็ยังว่าโอเคอยู่ ผักแหน่เฮ็ดแหน่หมักหมักซะเวอร์นะเขาผสมกันหลายอย่างพี่น้อง
หมูแหน
ซื้อเอาอันนี้ฮะ มันกับเก่าอื้อ
เราจะกินบดขนมห้องเหรอ
อิ่มเลย มีหมดห่อหนึ่งเนาะ ไปน้ำเย็นมากินหน่อยไป
เอาเห็นหนัก
น้ำเย็นมากินก่อนพักกระเทียมเนาะ นั่นนั่นอัน น้องทองกับกินมีหมดห่อหนึ่งบางใดเนี่ย แม่น้อยกับแบบ แดดมันร้อนหลายมื้อนี้คืออยากวินวินหัวว่ะ
แม่
อีหลีใดมันแดด มันแดดแห้งโพด อิ่มเลยเนี่ย มันเนี่ยขายเครื่องขายดีอยู่ ลักเก้าลักห้าหมดเลย หักคำแล้วบ่ไปซื้อดอก เหลือแต่ เหลือแต่ลักกันนั้นลักเก้าเหลืออยู่ ลักห้าหมดแล้ว ใส่เองแน่ อันนั้นก็นี่แน่นะพี่น้อง มันทองไปเห็นน้ำมากิน เห็นบ่ยาเลยนางเอายามาขอด้วยนางเลย ยาในถุงเอามาโลกินยาก่อน
กินไว้
เคยวินเราค่อยกินยาก่อนเอาเลย บ่ไหวแล้ว
เป็นไมเกรน
ลูกเจ้าเป็นเหรอ
ข่อยกับแม่น้อยเกี่ยวกันเป็นเนาะแม่น้อยดีเกี่ยวกับข่อยก็เป็นอีกเนาะ เกี่ยวกันเป็น
มันแดดแห้งก็เป็น
แต่คือควันไฟกัน
ยาดีไมเกรนยานี่พี่น้องซองมันเป็นอันนี้ มีเอฟซีเพิ่นอันนั้นในเพิ่นคอมเมนต์มาถามว่ายาน่ะชื่อหยัง
เป็นเม็ด
ยาโดเฟนานเด้อพี่น้องเด้อ
โดเฟนานของฝรั่ง
แม่นของฝรั่งเศส น้ำ เขากินนั่นหลายเนาะเขากินขนมแน่เขากินของว่างแน่เนาะ
โน
มื้อนี้เขากินหมากอันนี้ดองนะพี่น้อง หมากกระแซวนี่ดองนี่หมากยังละแซงก็จะฮ้อง
กินเถอะ องุ่นดอง
องุ่นบ่ดองเนาะ กินกับน้องทองจนหมดเนี่ยเลยวินว่ะ กินหลายเติบกินแนวดองนะพี่น้อง มันยางนั่ง เออ
กระโทษเรากินให้บดจ้ะ
อืม เออเออเออเอากินข้าวมันหมดแล้วก็อิ่มแล้วก็ยา
ของลงจังเก็บเครื่อง
เก็บเครื่องขึ้นไว้ได้มันละสินอนไว้
มันมือนี่ค่ะคอยรวมทุ่งแล้วคอยเป็นคอยเป็นคนประจำแล้ว
กินยาเข้าไปเลย
ไม่นอกคอยเป็นคนประจำแล้วคุณกับหมู่คอย
บ่
คือประจำ
เออ
ในหัวเอาเถอะ
ฮู้ความเด้อเกี่ยวน่ะ
โดย
พังความข่อยฮู้ความแล้วมันก็ดีแล้วนี่แหละ นายครูก็ฮักก็แพงเนาะเนาะพี่น้องเนาะ น้องทองน่ะ เฮียนนั่นเฮียนให้มันได้นี่เฮาอะใครแน่ล่ะบ่เฮา อันนี้อันอันเพิ่นซ่าหัวได้นี่พี่น้องเอ้ย ได้คอยให้ซ่าคู่มื้อนะใครแน่น้องทองนี่ผมสั้นแบบนี้เนาะมันมันจังหวีง่ายแม่นล่ะว่า
โดย โดย
วังนั้นมันแดงมันแดงในปลายมันแดงแล้วเงือดเดี๋ยวเนาะมันมีเฮาหลายนี่ใครแน่ล่ะบ่
โดย ผม
คือเห็นใครแน่แหละ
ผมหมูกระซำนี่แดงหมดเลย
มา มาแต่โรงเรียนเฮ็ดเวียกแล้วปุ๊บแล้วเจ้าก็อาบน้ำ อาบน้ำสระผมนุ่งเครื่องใหม่โลดเด้อ
โดย
มันจังบ่เหม็นบ่ขิวเหือขิวไข้เฮาขี่เอออันน้องขี่รถถีบมา บ่ไกลๆแล้วว่ะ
โดย
ขี่รถถีบมาหั่นเมื่อยบ่ทอง
เมื่อย
เมื่อยเติบเนาะบ่ไกลเติบเนาะลักปลายอยู่เนาะ
อ้ายข้อยมาก่อน
เอาเอออันน่ะพรกับ ไปโรงเรียนกันบ่
ไปบ่ได้เข้า
เออเอาคือบ่เข้า
ฮะ
เราเล่นเฉย
แล้วก็ไปโรงเรียนแหละ
เอาโรงเรียนเข้าบ่แหละ
เขา
อ้าวเราคือว่าเราอั่นเราบ่เข้าโรงเรียนซะ
แล้วเขาคือเก่า
เออ ให้บอกเขาเฮ็ดให้เจ้าน่ะสะอาดสะอ้างเลย
แล้วขาซื่อ
อาบน้ำโลดเนาะพี่น้องเนาะ
ๆแบบ แบบไม่น้อยอ้ายข้อยนะแบบแบบเราตื่นสายแล้วก็บ่อยากไปโรงเรียนย้านครูให้
พ่อเราบ่พ่อแก้วบ่บอกบ่สอนเราในนั้นแหละเราบ่มีคนบอกเราบ่ได้ติเรา
แม่น้อยครูข้อยบอกว่าสายก็ไปโรงเรียนเลย
เออก็นั่นแหละนั่นแหละข้อยบอกเจ้านั่น ห้อง น้อยหันมันบ่เป็นหยังสวยกับไปได้เอาลาลุงป้าข้อยก่อน ลาก่อนพี่น้องเอ้ย
ลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดติดตาม
มัวแต่เว้ากับน้องทอง
กดกระดิ่งฝากช่อง
ยาก็กินเรียบร้อยแล้ว
แม่น้อยแฟมิลี่เอ้ยนัท ที เค เอส โฟวัน ที เค เอส อย่าความโฆษณาเด้อจ้าคลิปนั้นเจอกันจ้า บ๊ายบาย
ลาไปก่อนจ้ะพี่น้องสุขุสุคนบ๊ายบายไปกดแน่เถอะ
บ๊ายบาย
กินน้ำก่อน